เราอยู่กับคิวคุงเกมเมอร์กันอีกแล้วนะฮะนี่ชื่อ เราอยู่ คิว เค จี กันนั่นเองนะวันนี้เราอยู่กับเกม World of Tank นะครับเป็นเกมรถถังนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น รถถัง คันนี้ไม่ใช่คันเมื่อกี้นะ คันนี้แล้วก็ คันนี้เพื่ออัพระดับนะ ส่วนคันนี้อัพมาเป็นอัพเสร็จมันก็จะกลายเป็นคันนี้แหละ ใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็ จะต้องเก็บ อีกเท่าไหร่ ห้าพันสามร้อยนะ อันนี้ก็ได้ หมื่นสองแล้วต้องเก็บหมื่นห้า โอเคเราไปออกรบกัน เกมนี้ก็โหลดได้ใน Google นะมีนะมี รถถังของเรา ที่ยี่สิบแปด อือฮึ ได้แล้ววะ มาร์ฟ นี่ภาพสวยใช้ได้เลยเหมือนในคอมเป๊ะๆเลย แต่ ในคอมภาพสวยกว่านะ ว่านะ ดูสิเราจะอยู่ได้นานไหม ไปกันเลย มีภาษาไทยด้วย จะจะออกเฉียงเฉียงเลย อุ้ย นั่นไปรถถังหมูรถถังหมูไปกับรถถังหมู อืม นั่นแหละอุ้ย อยู่นะอยู่นู่นอยู่นู่น อ้ายมันยิงมาแล้ว นะ อือ ยิงเข้าเต็มคำ เขาเรียกเป็นคำเหรอวะ อ้อยอีโอ้ ตีนกาบตูกยิง แดดแดดแดด เออดีว่ะ กลัวมาก อ้าว ซ่อนก่อนได้ไหม อืมซ่อนได้ อุ้ยมันยึดฐาน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อืมเพื่อน ตายหมดแล้ว รู้สึกว่าข้างหน้านั่นจะมีนะ เอ้ยข้างหลังเหรอ เอออะไรอะไร ต้องไปช่วยเพื่อนนะ โอ้โห รีโหลดช้ามาก ชิบหาย ชิบหาย เออจะตายไหมวะ ซ้ายซ้ายซ้ายออกออกขวาขวา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้ยตายแน่นอนเลยโอ้ตายละอืออืออือ ตายแน่นอนเลย อือ รถถังกำลังจะระเบิดมันระเบิดไปเลยล่ะ โอ้ย เราสามารถเริ่มไปดูเพื่อนนะ จะชนก็ได้นะ อ้าวตายหูแล้ว โอ้ย แพ้ แต่เราจะไปลองใช้รถอีกคันหนึ่งดู ดูดิมันจะดีกว่าไหม หรือว่าเราจะเล่นคันนี้แล้วเก็บ ช่วยผมเลือกหน่อย เล่นเก็บคันนี้อัพไปคันนู้นเหรอนะอืมอืม กว่าจะได้รถคันใหม่ ไปออกรบ มาแล้ว รอนาน กำลังรอผู้เล่น อุ้ยรถถังไทเกอร์นี่วะ ทำไมมันนอนตายอย่างนี้วะ สองคันเลย แล้วคันนี้รู้แล้วผมว่า รู้แล้วว่ามันอะไรมันไม่ใช่สายบุก สายลอบยิงต่างหากเรา อืม ทางนี้ไม่มีใครมาเลย น่ากลัวด้วย แอบงี้ก่อนไหมวะ ไม่มีเพื่อนมาทางนี้เลย อุ้ยน่าจะไปดักยิงงั้นตรงนี้มี ที่ให้เล็งแล้วก็ยิง เออ นู่นไงคูเซอร์ โดน เห็นไหมวะ ไม่เห็นดิ โดน โดน แต่มันมองไม่เห็น ไอ้ก็อยากยิงคันนั้นมากเลย โอ๊ย มันเห็นแล้ว ชิบหาย ลบ เห็นตูดมันไหมอะ อ้าวคันนั้นตายหงละ โอ้ยทุกคนทุกคันแอบหมดเลย นั่นน่ะคันนั้นออกมาแล้ว บึ้ม อ้าวชิบหาย เฮ้ยลืมไปมีกระสุนหัวระเบิด บึ้ม นัดนั้นแค่เต็มเต็ม หือ ก็จะถูกยิง แน่ ไม่โดน โอ้ ไปแล้วไปจัดการครูเซอร์คันนั้นกัน เอาชิบหาย ตีนตะเคิร์ฟกู้ อ่า อ่า อ่าชิบหาย เออกูรู้ ชนมันดีไหม ยิง มาเดโคเซอร์น้อง มาเด พี่ชนนะน้อง พี่ชนนะเออ อย่างน้อยครั้งนี้ก็ชนะ เอายังเหลือมันเหรอ อือ ไม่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  เออ นึกว่าชนะแล้วอ่ะ อืม ยิงมันเลย ยิงมันเลย ยิงเลย บึ้มนั่น อย่างน้อยก็ชนะ นึกว่ามันหมดแล้วสิ แต่สุดท้ายเราก็เก็บ คิวมาได้หนึ่ง เนาะ มันเป็นเกมที่สนุกนะ อืม เก็บอีกสองพัน ไปเล่นรัวๆ มามาแล้ว รอบที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้นับ โอ้ เราไปทางไหนก่อนดีวะ เราต้องไปสายกลางสายกลาง คนมันจะมาน้อย อุ้ยน้ำเป็นสีรุ้งนะ สีแดงก็มี มองดูดีๆมันอาจจะมี ไม่ตามเพื่อนไปเลยคันหกร้อยระดับ V เหมือนไทเกอร์เลยว่ะ ทำไมผมชอบพูดว่าไทเกอร์นะ เพราะ ผมชอบรถถังไทเกอร์มากแต่ไม่มีอะไรจะไปซื้อนะ เลยเรียกไปก่อนอุ้ย อย่าคิดออกไปล่ากับมันเชียว ไทเกอร์เป็นรถถังที่แรงโคตรโคตร ชิบหาย ชิบหายแล้ว เอา โอ้ย แทบสะกิดเองเหรอวะ ไปแล้ว อุ้ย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  ไปละอยู่หลังๆละ อยู่หลังๆแล้วครับไม่ไปแล้วครับ กูกลัว ชิบหาย เฮ้ยคันนั้นน่าจะเก็บคิวได้ เออมาจากไหนวะ What the นี่คูเซอร์ What มันมาได้ไงวะคันนี้ คันนู้นนะคันนู้นไอเจ็ดร้อยยี่สิบนั่นแหละมันมาได้ไงวะ เอา วิ่งไล่จับกันอย่างนั้นแหละเอา เป็นผมมันจะวิ่งรอบหินนะ เฮ้ยมันสั่งให้เพื่อนมาโจมตีฝั่งเราแล้วอะ วิ่งรอบหินไป วิ่งรอบหินไปดิ ดูก่อน เขียนว่ากูดก่อน โอ้ย โอเคมันตายละ ดูคันอื่น เนี่ยผมจะเอาไปอยากเป็นคันเนี้ย ยิงแรงมาก เหมือนไทเกอร์เลยแต่ไม่ใช่ แอะ วันเนี้ยให้ได้รถถังคันนั้นอ่ะเออ แม้จะกี่นาทีก็เอา มา ยิง อุ้ย แหมไม่โดน นี่คูเซอร์ ไปจากการ อุ้ยมันเหลือสองคันอุ้ยตายตอนหน้าต่อตาเลย อุ้ยแขนสั่นไปไหนมาเนี่ย มันมาแล้ว เออ อีกนัดเดียวมึงตายโอ้โดนชนตายเลย แล้วคันนี้คันเดียวละ มันมาข้างหลัง บึ้ม อุ้ยทีเดียวตาย วันนี้รีโหลดนานอยู่นะ เอาใจเชียร์เอาใจเชียร์ ชน ยิง บึม เอ้า จิบหายแล้ว เลือดเหลือสี่ reload เสร็จแล้วเหรอครับพี่ใหญ่ อย่ายิงตรงนั้นดิ ตายห่า นั่นไง ว่าแล้ว ตายแน่นอน อุ้ย ยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า อือทีนี้ละเข้า เปิดหมดเลย สรุปตาย การรบสิ้นสุดแล้ว ได้เท่าไหร่ คิดว่าได้ดาวมันได้แค่ทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ ทำไมมันโหลดนานเป็นปกติวะ เอาละฮะ เราก็มาต่อกันแล้วนะครับ อืม ใช่ เราก็ย้ายลงมาข้างล่างเพราะเน็ตไม่ถึงหน้าข้างบน ข้างบนอันนี้ไม่ถึงเออลิ้นพัน มาเรามาซื้อรถถังกันเถอะ ไม่ขายอ่ะ วิจัยดิ โอ้
เช้าต้องเติมตังค์
ได้แล้ว ซื้อ เอาไหม โอ้อันนี้ก็ได้ เย้ ได้รถถังคันใหม่ โอ้ จะลองใช้ดูไหมฮะ อ่ะ ลองนะ ลองนะ ดูที่มันจะแรงหรือเปล่า อ่า มันจะแรงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะ อืม ปาล์มโอโซน ไม่มีต้นปาล์มสักต้นนึงมีแต่ต้นมะพร้าวอะ <laughs> เพลงมันมาก โอ้รถถังคันใหม่ โอ้เย่ ยายเดี๋ยวกูชาร์จให้เอาไหม
ไฟมันควรจะชาร์จแล้วอ่อนมันที่แล้ว
โอ้ยยังไม่หมดยังเหลือเยอะเลย อุ้ยเน็ตเน็ต
สี่สิบห้านี่ค่อยชาร์จแล้ว
โอ้โห reload นานอยู่เหมือนกันนะ เอา เน็ตหลุด ขี้เน็ตเน็ตขี้หลุดมากเลย โอ
ต้องมาซ่อมนั่นไงหลุดเหรอ
้ ฮะ
ต้องมาซ่อมให้แล้ว
ยังหลุดอยู่ อืมปืนแรงอยู่แต่ช้าไปหน่อยวะ โอ้ อืม นัดเดียว แต่ต้องยิงตรงนั้น ถึงมันจะเป็นจุดอ่อน เอ้า ทำไมมันหันปืนทางนั้น เอ้า สงสัยต้องยิงงี้แล้วล่ะ ทำไมรถถังคันนั้นมันหยุดนิ่งอะ เอาคันนู้นก่อนไหม คันนั้นไม่เป็นไรหรอกนะ คันนู้น เอ้า เน็ตอีกแล้ว โอ้ย นั่น เน็ตขี้หลุด เห็นไหม เน็ตหลุดทำไมมันเป็นอย่างนี้ เน็ตกาก โอ้ย แบบนี้อย่าเล่นเลยมั้ง เออ ไม่ต้องยิงอะไรเลย โอเคนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครก็ไปโหลดได้นะ แต่เน็ตมันกากมากนะ เน็ตบ้านผม ติดตั้งเท่าไหร่จ่ายรายเดือนก็ยังกากอยู่ดี บอกให้ซ่อมก็ไม่มาซ่อมนะ อืม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย โอเค บ๊ายบาย จุ๊จ๊ะ